สวัสดีครับ กับช่องอุดมเพชร เพชรบูรณ์ เรามาคุยกันเรื่อง ของไม่ใช่ของตัวเอง แล้วอยากได้มาเป็นของตัวเองนะครับ เหมือนกับ อะไรนะ บ้าน ปรปักษ์ กับความจริง คือความจริงเหรอครับ <laughs> เออ อืม นั่นแหละครับ กลับมาอีกแล้วครับ ครูในตำนาน นะครับ หวยสิบ สามสิบล้านกลับมาอีกแล้วครับ อืม ลุงแกก็คงใช้หมดแล้วครับ สามสิบล้าน เออ ป่านนี้ <laughs> จะไปฟ้องจะไปอะไรกับใคร สามศาลเขาก็ตัดสินไปแล้วเนาะ อืม หลังฉลากเขาก็เขียนไว้ว่า เอ่อ สิทธิ์อยู่ที่คนถือฉลาก นะครับ นี่ออกมาอีกแล้ว อืม พลาสติก ห่อ ลอตเตอรี่หายไป <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เขาเอาพลาสติก ห่อลอตเตอรี่ มาจากไหน อืม ผมจับก็ได้หรือเปล่าครับ ผมจับแล้วก็ผมไปแอบอ้างว่า เออ รางวัลที่หนึ่งที่ มีอีกคนหนึ่งถูก ผมซื้อไว้แล้วมันหายไป ได้ไหมอ่ะ อืม พอเถอะครับ อันไหนไม่ใช่ของตัวเองก็ ก็อย่าไปอยากได้อยากดีเลยครับ นะครับ ทุกวันนี้เนาะ อืม โลกมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะ คนก็จิตใจคนก็ อืม นะครับ เราก็ไม่รู้หรอก จิตใจคนเป็นยังไง แม้แต่จิตใจตัวเอง <laughs> เราก็ยังควบคุมไม่ค่อยได้เลย นะครับ ก็พยายามควบคุมเอานะครับ ความดีความชั่วมันอยู่ใน ตัวตนเดียวกัน ถ้าจิต จิตที่ดีกว่า มันควบคุมจิตที่ไม่ดี ได้ มันก็ดีนะครับ ถ้าตราบไหนที่ จิต ชั่วมัน เยอะกว่า จิตที่ดี ก็ลำบากอะครับ อยู่ยากขึ้นครับผม คนที่อยู่ในประเทศนี้ มันก็มีทั้งคนดีทั้งคนชั่ว ไม่งั้นเขาจะมีคุก มีตาราง มีเรือนจำไว้ขังคนชั่วเหรอครับ แต่ถ้าคนชั่วที่เขาชั่วด้วยตัวตนจริงๆของเขาก็สมควรขัง ไม่ใช่ว่าจับแพะจับแกะไปขังให้ล้นเรือนจำครับ ค่าอาหารค่าอะไรสวัสดิการของเรือนจำก็มาจากภาษีของประชาชนนี่แหละครับ ก็ช่วยกันดูแลช่วยกันทำตามหน้าที่ของแต่ละคน ตำรวจก็ทำหน้าที่ของตำรวจ ประชาชนก็ทำหน้าที่ของประชาชนนะครับ ใครมีหน้าที่อะไรก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับ โอเคนะครับ เป็นคลิปสั้นๆที่เอาออกมาพูดว่าทุกวันนี้ในโซเชียลในข่าวข่าวก็มีความรุนแรงกันมากขึ้นนะครับ ผัวตีเมียเมียตีผัวผัวฆ่าเมียนะครับ ชู้ฆ่าผัวเก่าเมียร่วมฆ่าผัวอะไรเงี้ยครับ มันไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ ความรุนแรงในประเทศนี้ในเขาเรียกอะไรอ่ะอยู่ยากขึ้นนะครับ จิตใจคนต่ำลง ก็อยากให้ดูแลเอาความถูกต้องนะครับ สิ่งไหนมันไม่ดี สิ่งไหนมันไม่ถูกต้องไม่ใช่ของเรา ก็อย่าไปอยากได้อยากดีของคนอื่นนะครับ มีก็ใช้ ไม่มีก็ไม่ต้องใช้ หาได้ก็ใช้ หาไม่ได้ก็ไม่ต้องใช้นะครับ ครับผมทุกวันนี้ก็เนาะเดือดร้อนกันทุกคนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณและสวัสดีครับที่เข้ามารับชมกัน สวัสดีครับ